ใจให้กันครับผมสวัสดีครับ ครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบ่ครับระบบรากเพิ่นเราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเราหลังจากเขา อ่า กำจัดวัชพืชออกครับผมผมอันนี้ก็ นี่ก็สองปีคือกันครับผมแต่บ่ใหญ่ครับอันนี้มูอันนี้น่าจะเป็นหมอนทองด้วยครับเด้อนี่ ครับสารเคมีตัวนี้ก็ใส่กับระบบรากทุเรียนโดยเฉพาะครับผมแล้วก็บ่เป็นอย่างหรอกครับผมเดี๋ยวก็ฟื้นตัวเนาะเนาะเดี๋ยวก็จะสวยงามได้เหมือนเดิมนะครับผม แก้ไขได้อยู่ครับผมนี่เขาก็ไม่ได้ฉีดเข้าใกล้เด้ ผมไม่ได้ฉีดเข้าใกล้นะครับเนาะนี่ก็ ระบบหยอดเพิ่นก็ โอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงามเฮ็ดให้ต้นทุเรียน อ่า ขึ้นได้ยังสวยงามเนาะครับเนาะตรงนี้ครับผมก็เป็นทุเรียนสองปีเช่นเดียวกันครับผมนี่แปลงนี้สองหญ้าครับเนาะอาจจะ เยอะแน่นเปี้ยเลยครับเนาะหลังจากที่ อ่าเข้าสู่ฤดูฝนมานะครับเนาะก็ ปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ครับผมสวยงาม ครับก็พอใส่ได้อยู่ครับผมครับหมอนทองครับผม ทองครับปลูกเอาต้นกล้วยครับผม พยายามที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพีเลี้ยงนะครับเนาะอีกสักหน่อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทิ้งครับเพื่อที่จะ แก้ไขได้อยู่ครับผมนี่เขาก็ไม่ได้ฉีดเข้าใกล้เด้ ผมไม่ได้ฉีดเข้าใกล้นะครับเนาะนี่ก็ ระบบหยอดเพิ่นก็ โอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงามกรณีพิเศษเกี่ยวกับระบบรากเพิ่นครับผมที่เฮาฉีดเนาะเนาะอาจจะไม่ได้ฉีดใกล้หรอกแต่ว่ามันก็อาจจะโดนบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะครับมันก็บ่เป็นหยัง ครับ ครับผมสวยงาม ครับก็พอใส่ได้อยู่ครับผมปีครับผมแปลงนี้นะครับเนาะก็เอาบรรยากาศในสวนนี่มาให้เบิ่งซื่อๆครับผมนี่นะครับเนาะการดูแลระบบรากอ่ารากของเพิ่นนะครับเนาะแล้วก็เดือนเล็กนะครับเนาะหลังจาก อ่า ขาหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็มาให้น้ำครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปี ครับผม ครับผมสวยงาม ครับก็พอใส่ได้อยู่ครับผมอู้ครับผมอ่ะปลูกก้นคูอาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้วเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับเนาะรู้สึกจะ สุบๆไปหน่อยนึงครับบ่เป็นหยังครับผม ก็ ได้คือเก่านะครับเนาะก็ บ่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเนาะตอนนี้เขาก็สีรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติ แก้ไขได้อยู่ครับผมนี่เขาก็ไม่ได้ฉีดเข้าใกล้เด้ ผมไม่ได้ฉีดเข้าใกล้นะครับเนาะนี่ก็ ระบบหยอดเพิ่นก็ โอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงามเป็นหยังครับผม ก็ได้คือเก่านะครับเนาะก็ บ่น่าจะมีปัญหาแล้วครับเนาะตอนนี้เขาก็สีรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบ่ครับระบบรากเพิ่นเราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเราหลังจากเขา อ่า กำจัดวัชพืชออกครับผมครับหมอนทองครับผม ทองครับปลูกเอาต้นกล้วยครับผม พยายามที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพีเลี้ยงนะครับเนาะอีกสักหน่อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทิ้งครับเพื่อที่จะ ครับผมสวยงาม ครับก็พอใส่ได้อยู่ครับผมอู้ครับผมอ่ะปลูกก้นคูอาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้วครับหมอนทองครับผม ทองครับปลูกเอาต้นกล้วยครับผม พยายามที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะอีกสักหน่อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทิ้งครับเพื่อที่จะเป็นอย่างครับผม ก็ได้คือเก่านะครับเนาะก็ ก็น่าจะมีปัญหาแล้วครับเนาะตอนนี้เขาก็สีดรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบ่ครับระบบรากเพิ่นเราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเขาหลังจากเขา อ่า กำจัดวัชพืชออกครับผมกรณีพิเศษเกี่ยวกับระบบรากเพิ่นครับผมที่เขาฉีดเนาะเนาะอาจจะไม่ได้ฉีดใกล้หรอกแต่ว่ามันก็อาจจะโดนบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะครับมันก็บ่เป็นหยัง ครับ กรณีพิเศษเกี่ยวกับระบบรากเพิ่นครับผมที่เขาฉีดเนาะเนาะอาจจะไม่ได้ฉีดใกล้หรอกแต่ว่ามันก็อาจจะโดนบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะครับมันก็บ่เป็นหยัง ครับ อู้ครับผมอ่ะปลูกก้นคูอาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้วขยับมาอีกครับผม ยังไม่ได้แต่งกิ่งครับผมช่วงนี้นะครับเนาะหลังจาก เอาหญ้าเสร็จนะครับเนาะนี่ เนาะเอาหญ้าเสร็จสับเรียบร้อยเฮาก็ มาให้ครับผมอ่ะปลูกก้นคูอาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้ว แก้ไขได้อยู่ครับผมนี่นี่เขาก็ไม่ได้ฉีดเข้าใกล้เด้ ผมไม่ได้ฉีดเข้าใกล้นะครับเนาะนี่ก็ ระบบหยอดเพิ่นก็ โอเคดีครับผมนี่ครับผมสวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับเนาะรู้สึกจะสุบๆไปหน่อยนึงครับเดือนเล็กนะครับเนาะหลังจากอ่ะ ขาหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม กะมาให้น้ำครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปี ครับผมเดือนเล็กนะครับเนาะหลังจากอ่ะ ขาหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม กะมาให้น้ำครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปี ครับผมผมอันนี้ก็ นี่ก็สองปีคือกันครับผมแต่บ่ใหญ่ครับอันนี้มูอันนี้น่าจะเป็นหมอนทองด้วยครับเด้อนี่ผมอันนี้ก็ นี่ก็สองปีคือกันครับผมแต่บ่ใหญ่ครับอันนี้มูอันนี้น่าจะเป็นหมอนทองด้วยครับเด้อนี่เป็นหยังครับผม ก็ได้คือเก่านะครับเนาะก็ ก็น่าจะมีปัญหาแล้วครับเนาะตอนนี้เขาก็สีดรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติขยับมาอีกครับผม ยังไม่ได้แต่งกิ่งครับผมช่วงนี้นะครับเนาะหลังจาก เอาหญ้าเสร็จนะครับเนาะนี่ เนาะเอาหญ้าเสร็จสับเรียบร้อยเขาก็ มาให้ดีครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบ่ครับระบบรากเพิ่นเราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเขาหลังจากเขา อ่า กำจัดวัชพืชออกครับผมตอนนี้ก็ให้น้ำครับเนาะให้น้ำเพื่อที่จะอ่าชำระร่าง สารตกค้างต่างๆออกไปครับผมนี่ครับผม ครับสารเคมีตัวนี้ก็ใส่กับระบบรากทุเรียนโดยเฉพาะครับผมแล้วก็บ่เป็นอย่างหรอกครับผมเดี๋ยวก็ฟื้นตัวเนาะเนาะดักอาจจะสวยงามได้เหมือนเดิมนะครับผมอู้ครับผมอ่ะปลูกก้นคู่อาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้ อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้วเนาะอาจจะถูกระบบรากเพิ่มบ้างเล็กๆน้อยๆครับบ่เป็นหยังครับผมแก้ไขได้นะครับเนาะหลังจากที่หญ้ายุบตัวไปเบิดเฮาก็ต้องฟื้นฟูแล้วก็ดูแลนะครับเนาะ ดูแลเป็นใจให้กันครับผมสวัสดีครับ ปีกว่าครับผม ได้ซ้ำนี่แหละครับผมอันนี้มูซังคิงครับผมมูซังคิง ครับสวยงามครับให้น้ำเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ปราบหญ้าอยู่นะครับเด้อครับหญ้า ขาหญ้าเสร็จแล้วครับผมมือนี้ให้น้ำทุเรียนเหมือนเดิมครับผมระบบให้น้ำนะครับเนาะให้น้ำทุเรียนครับผมทุเรียนเหล็กนะครับเนาะหลังจากอ่ะ ขาหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม กะมาให้น้ำครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปี ครับผมอู้ครับผมอ่ะปลูกก้นคู่อาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้วครับ ครับผมสวยงาม ครับก็พอใส่ได้อยู่ครับผม บรรยากาศตรงนี้ครับมาให้เบิ้งเนาะครับเนาะก็ ครับผมอันนี้ปลูกต้นคู่ครับผมอ่ะปลูกต้นคู่อาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้วใจให้กันครับผมสวัสดีครับ เฮ็ดให้ต้นทุเรียน อ่า ขึ้นได้ยังสวยงามเนาะครับเนาะตรงนี้ครับผมก็เป็นทุเรียนสองปีเช่นเดียวกันครับผมนี่แปลงนี้สองเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกครับเนาะรู้สึกจะสุบๆไปหน่อยนึงครับปุ๊บ ครับสารเคมีตัวนี้ก็ใส่กับระบบรากทุเรียนโดยเฉพาะครับผมแล้วก็บ่เป็นหยังหรอกครับผมเดี๋ยวก็ฟื้นตัวเนาะเนาะดักอาจจะสวยงามได้เหมือนเดิมนะครับผมครับหมอนทองครับผม ทองครับปลูกเอาต้นกล้วยครับผม พยายามที่จะเอาต้นกล้วยครับมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะอีกจักหน่อยครับผมจะตัดต้นกล้วยทิ้งครับเพื่อที่จะอู้ครับผมอ่ะปลูกก้นคู่อาจจะ ใกล้กันเกินไปนะครับเนาะก็อาจจะเหลืองแน่หน่อยนึงนะครับเนาะหลังจากที่เฮาให้อ่าพวกยาฆ่าหญ้าออกไปแล้วหญ้าครับเนาะอาจจะ เยอะแน่นเปี้ยเลยครับเนาะหลังจากที่ อ่าเข้าสู่ฤดูฝนมานะครับเนาะก็ ปราบหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็อาจจะถูกระบบรากเพิ่มบ้างเล็กๆน้อยๆครับบ่เป็นหยังครับผมแก้ไขได้นะครับเนาะหลังจากที่หญ้ายุบตัวไปเบิดเขาก็ต้องฟื้นฟูแล้วก็ดูแลนะครับเนาะ ดูแลเป็นในน้ำนะครับเนาะอ่าก็ยุบตัวเรียบร้อยแล้ว ครับผม โอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจกันเล็กนะครับเนาะหลังจากอ่ะ ขาหญ้าเสร็จเรียบร้อยครับผม กะมาให้น้ำครับผมนี่แหละครับผมทุเรียนสองปี ครับผมใจให้กันครับผมสวัสดีครับ ยังครับผม กะ ได้คือเก่านะครับเนาะ ก็น่าจะมีปัญหาแล้วครับเนาะตอนนี้เขาก็สีดรอบๆบริเวณโคนต้นธรรมดาถือว่าปกติครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบ่ครับระบบรากเพิ่นเราอาจจะถูกยาบ้างนะครับเนาะเขาหลังจากเขา อ่า กำจัดวัชพืชออกครับผมก็อาจจะถูกระบบรากเพิ่นบ้างเล็กๆน้อยๆครับบ่เป็นหยังครับผมแก้ไขได้นะครับเนาะหลังจากที่หญ้ายุบตัวไปเบิดเขาก็ต้องฟื้นฟูแล้วก็ดูแลนะครับเนาะ ดูแลเป็นคาหญ้าอยู่ครับผม ครับผมนี่ นะครับเนาะ หลังจากฆ่าหญ้านะครับเนาะก็เลยอาจจะถูกระบบรากของทางทุเรียนบ้างดีครับผมตรงนี้เนาะครับผมเห็นบ่ครับ